อ่ะก็อย่างที่โปรยหัวไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับเมื่อวานเราก็ได้สนทนากับทางคุณภาสิทธิ์ลีสกุล
ครับ
ซี อี โอ ของ ที อาร์ ซี
อือฮึ
Construction ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ในบริษัทอาเซียนโปแตชชัยภูมิจำกัดหรือว่า เอ พอต นะครับ โดยระบุว่าภายในช่วงไตรมาสหนึ่งนั้นเนี่ยการ ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้
อือฮึ
ของบริษัทนะฮะก็จะแล้วเสร็จ
ครับ
แล้วก็จะเดินหน้าการเพิ่มทุนในตัวของ เอ พอต นะครับในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ทันที
ครับ
พร้อมกันนี้เองก็ยังมีโอกาสด้วยที่ เอ พอต จะมีการกลับรายการตั้งด้อยค่านะครับประมาณ สองพัน ล้านบาทเข้ามา ซึ่งการเพิ่มทุนใน เอ พอต ช่วงไตรมาสสองที่จะถึงนี้นะครับก็เบื้องต้นจะเป็นการขายหุ้นเพิ่มทุนแบบ อาร์ โอ ก็คือให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเดิม
ฮะ
แล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยถ้ามีการยืนยันจากฝั่งของพันธมิตรใหม่ นะฮะที่จะเข้ามาร่วมเป็นผู้ถือหุ้นด้วยก็จะมีการออกหุ้นเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงหรือว่า พี พี ต่อไป
ครับ
ซึ่งพันธมิตรรายใหม่ที่ว่านี้เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ที่เราก็ได้เกาะติดประเด็นนี้มา
ครับ
นั่นก็คือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA
ฮะ
เมื่อวานหลังจากที่สนทนากับคุณภาสิทธิ์ในรายการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทางทีมข่าวได้ประสานไปยังบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับก็คือ EA
ครับ
เพื่อสอบถามถึงประเด็นดังกล่าวโดยคุณอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ EA ก็ได้ระบุนะครับว่า EA มีความสนใจที่จะลงทุนในเหมืองโปแตชชัยภูมิมาโดยตลอดซึ่งที่ผ่านมาก็มีการหารือกับทาง ที อาร์ ซี อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันก็ได้มีการศึกษามา จนเรียกว่าเกือบจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับแล้วก็ยอมรับว่าโครงการ
ครับ
เอ พอต เนี่ย จะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ทางนี้ทาง EA ก็ยังคงรอความชัดเจนเกี่ยวกับการเพิ่มทุนในตัวของ เอ พอต นะฮะซึ่งก็ถ้าจะเข้าไปร่วมทุนด้วยเนี่ยก็น่าจะเข้าไปในลักษณะของการซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจงอันนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกันนะ
ครับ อืม ครับ
ฝั่ง ซี อี โอ ของ ที อาร์ ซี ผู้ถือหุ้นใหญ่ เอ พอต
ครับ
นะก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการ ปรับโครงสร้างหนี้ให้แล้วเสร็จภายในไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเดินหน้าเพิ่มทุน
ครับ
ขาย อาร์ โอ ก่อนแล้วอาจจะมีการจัดสรร พี พี
อืม
ถ้ามีพันธมิตรนะฮะรายใหม่ที่ยืนยันในการเข้าร่วมทาง
ครับ
EA ก็บอกว่าสนใจแล้วก็ศึกษามาแล้วนะฮะเป็นโครงการที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดี
ครับ
แล้วก็ถ้าเข้าไปก็จะเข้าไปในลักษณะของการซื้อหุ้น
อืม
พี พี
อ่าฮะอันนี้ก็ชัดเจนออกมานะครับแล้วก็ถ้าดูจากโครงการนี้ถ้าไปดูแล้วน่าสนใจนะครับเพราะว่าไฮไลท์อย่างที่คุณราพูดถึงมันมีไฮไลท์ในช่วงของปลายปีที่ผ่านมานะเพราะว่าอย่างมติครม.ก็คือมีการอนุมัติให้กระทรวงการคลังเนี่ยเพิ่มทุนให้รอบหนึ่งก่อนนะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเพิ่มทุนไปรอบหนึ่งสำหรับ
อืม ครับ
เอ พอร์ต นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ ที อาร์ ซี ก็เพิ่มทุนตามสัดส่วนคือหนึ่งร้อยสิบสามล้านบาทนะครับขณะเดียวกันกระทรวงการคลังก็เข้าไปเพิ่มทุนให้อีกเก้าสิบล้านบาทเพื่อรักษาสัดส่วน การถือหุ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระทรวงการคลังไว้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีพันธมิตรต่างๆนะครับที่ทั้งเป็นในกลุ่มประเทศที่อยู่ใน
อืม ห้าชาติอาเซียน
อ่าตัวนี้ก็ถือว่าสัดส่วนการถือหุ้นก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเหมือนกันนะครับ
โอเค นี่คือโครงสร้างการถือหุ้นล่าสุดเลยนะครับ
ครับ
ก็อุ่นใจที่มีกระทรวงการคลัง
อ่าฮะ
นะฮะ อุ่นใจที่มีกระทรวงการคลัง
ครับ
เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นตัวการันตีว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็มุ่งหมาย
ครับ
นะที่จะให้โครงการนี้เนี่ยมันเดินหน้าแล้วก็ประสบผลสำเร็จ
ครับ
นะ ที อาร์ ซี ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ คลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีกลุ่ม ห้า ชาติอาเซียนนะครับ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ
อืม
อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ครับ
ฉะนั้นน่าสนใจว่าถ้า EA เข้าไป
อือฮึ
สัดส่วนการถือหุ้นอยู่ในโครงการจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะเดี๋ยวถ้ามันมี อาร์ โอ อาร์ โอ ก็ตามสิทธิ์ผู้ถือหุ้นเดิม แต่เดี๋ยวพอมี
ครับ
พี พี เพิ่มขึ้นมานั่นหมายถึงว่า
อือฮึ
ผู้ถือหุ้นในส่วนที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ สี่ ปาร์ตี้หลักๆนั้นเนี่ยนะฮะก็จะต้องถูก
ครับ
dilute สัดส่วนลงมา
อืม
นี่จะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าใช่
และ อีเอ จะเข้ามาถือกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นรายละเอียดที่เดี๋ยวยังคงต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งก็นอกเหนือจากเรื่องของการที่ครม.เองมีมติให้คลังเข้าไปเพิ่มทุนเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
เออยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนั่นคือการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอันนี้ตามมติครม.นะ
ครับ
ก็คือกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่
อือฮึ
ที่อยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ของ ที อาร์ ซี ที่ปัจจุบันนั้นก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
หกพัน ล้านบาทนะครับ
ครับ
โดยก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ อันนี้ก็สอดคล้องกัน
อะฮะ
นะกับที่ทางคุณภาสิทธิ์ได้ส่งสัญญาณไว้นะฮะว่าการปรับโครงสร้างหนี้
ครับ
จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ยภายในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้
อือฮึ
ในเรื่องของผู้รับเหมานะ
ครับ
ที่จะเข้ามาดำเนินการก่อสร้างโครงการตรงนี้เนี่ยก็จะก่อนหน้านี้เรานำเสนอข้อมูลไปว่าจะเป็น ที อาร์ ซี
อาใช่
นะฮะที่เป็นผู้รับเหมาหลักในโครงการนี้
ครับ
ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยสอบถามจากคุณภาสิทธิ์
อือฮึ
ก็มองว่าจะเป็นการเปิดประมูล
อาเปิดประมูล
นะฮะให้กับผู้รับเหมาเนี่ย
อือฮึ
ได้เข้ามาเสนอ
ครับ
นะฮะซึ่งจะเป็นผู้รับเหมาในประเทศผู้รับเหมาต่างประเทศก็ได้
อะฮะ
นะฮะแต่ก็มั่นใจว่าด้วยความที่ ที อาร์ ซี เองเนี่ยนอกเหนือจากความเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของโครงการนี้แล้วเนี่ย
อือฮึ
นะก็ยังได้อยู่ศึกษาแล้วก็ ดูสภาพพื้นที่
อืม
นะฮะมานานที่สุด
ครับ
ฉะนั้นในแง่ของความเข้าใจในพื้นที่
อา
นะฮะแน่นอนว่าใครจะมาทำงานรับเหมาก็ต้องมาใช้บริการ
อืมของ
ด้านการปรึกษา
อาๆใช่
กับทาง ที อาร์ ซี
อา
หรือมันอาจจะมีอุปกรณ์มีวัสดุจำเป็นอะไรต่างๆตรงนี้ที
อือฮึ
อาร์ ซี เองก็จะเข้าไป ร่วมสนับสนุนด้วยนั้นมันก็จะมีรายได้ที่เกี่ยวข้องกับการ
อือฮึ
อี พี ซี ตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
เข้ามาก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็หลังจากที่พัฒนาเหมืองแล้วเสร็จมีการนำแร่ออกไปจำหน่าย
ครับ
นะฮะตรงนั้นก็จะเป็นมูลค่าเพิ่มอีกทอดหนึ่ง นะฮะที่จะเกิดขึ้น
อืม ครับ
ในอนาคตซึ่งมูลค่าโครงการตรงนี้เนี่ยกลมๆอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท
โอ้โหนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเดี๋ยวรอดูนะครับเอาสองนัยยะนะอันแรกคือช่วงไตรมาสแรกเนี่ยปรับโครงสร้าง
อืม
หกพัน ล้านจบยังไงนะฮะแล้วก็ไตรมาสสองก็เป็นเรื่องของการเพิ่มทุนว่าจะเพิ่มเท่าไหร่สัดส่วนยังไงใครเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับ
โอเคก็นี่ก็เป็นข้อมูลสรุปล่าสุดของทาง ที อาร์ ซี